ฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้วฮอดบ้านแม่สุภาพแล้ว เอาหมูมาส่ง ตามออเดอร์ค่ะ2 กิโล อยู่สองคนกิน เบิดบ่น้อเนาะคุณแม่ขาคือสามารถจะเอาหลายแท้ โอ้ย <coughs> คือปิดประตูทางนั้นบัดนี้ ใครอยู่เปิดทางนี้แต่ว่าสิอยู่บ่เกิบก็คือบ่มี หือ เกิบคือบ่มีเอิ้นเบิ่งก็ได้ แม่ คือทักเอาไปเปิดทางพุ่นละบัดนี้ เปิดทางพุ่นก็สร้างเด้อเข้าทางพี่แล้ว
ฝนตกมาเศร้ามาอย่างจ้า เที่ย
นั่น เอาพายุเข้าเนาะ
เออพายุเข้ากับเขาโพด
บัดนี้แต่หมูนี่ก็สิได้ไปเอาแม่เขาเฮ็ดเขาอีกเขามันบ่พอเขา
เอาหยังมาอีกอะ
เอาหมูมาส่งตามออเดอร์ตัว
โอ้อันเอาจะได้จะไม่แดดตากจะตากยามใด
เอามื้อคืนเฮ็ดไว้แต่มื้อก่อนนี่บ่มีแดดบัดนี้มื้อวานนี่ก็เลยว่ากูใจหายแท้เฮ็ดได้ว่าหมูจังซี่ส่งตัดสินใจไปต่อขาคือเฮ็ดฮ้านขึ้นบัดนี้ก็เอาสังกะสีมาแผ่นหนึ่งไว้ข้างล่างแผ่นหนึ่งไว้ทางเทิง ดังไฟใส่สังกะสีแผ่นล่างเอาหมูไปยายไว้ทางเทิงเลย
แบบว่ามันเอิ้นว่าหยังนี่
เขาเรียกว่าย่างไหมแม่
หมูย่าง
เออย่าง
บ่หมูบ่แม่นหมูแดดเดียวแต่
เฮ็ดให้มันแห้ง มันก็เหมือนหมูแดดเดียวนั่นแหละแม่อ่ะนี่รับค่ะจากคุณพี่รัตน้า
มาอยู่ป่ะ โอ ยโพดโพบักโม่บักแตงมันสิว่าเป็นเขียวมรกต
บ่เป็น
<laughs> มันสิว่าเป็นหมูมรกตสติยายปวง
บ
เท่าใด่นี่
อันละถุงละ500
ป้า แต่ว่าก็ได้หลายอยู่เลยเนาะ ถุงละ
โลหนึ่งแม่โลถุงละโลพุ่นนี่แม่
โลติ
จ้า
ป้าดเอฟซีบา FC เพิ่นซื้อให้แม่นบ่คุณรัตนาบ่
คุณรัตนา
คุณรัตนานรากร
ของแม่ของแม่2 โลของครูเอแดนอยู่สุรินทร์เออแม่นบ่วะ แม่น สุรินทร์น่ะบ้านเมืองหงส์เนาะ
โอ้
เมืองบุรีรัมย์บ่
แต่ว่า มื้อนี้ฝนตกข่อยว่ามันเจ้าสิเอาหยังมาให้ที่สะดอกเว้ยได้แท้แม่น
เอ้า มาสิไปเอาปลาหมู่บ้านบัดที่นี่
นั่งก่อนแน่
บัดที่นี่ก็เลยว่าโอ๊ย มันฝนจังซี่สิไปเอาที่ใดบัดนี้เขาเต้ากันแล้วกำลังสิไปเอาปลาแล้วแม่เอาปลากาปลาขาวสอยเนาะ
เอาปลาใส่ เออปากกา
ปลากา
ปากกาปนแซ่บเด้ปากกาปนมันไข่อ่ะ
แม่นแม่น นี่น่ะกำลังสิไปนี่เขาเต้ากันอยู่
ไปเอาใส่ล่ะ
ห้วยครับนี่ห้วยทางอันหมู่เก่า
เจ้าไปซื้อสิให้เจ้าไปถือ
สิไปยกสะดุ้งเขาไปเอาแหไปลากเอาในห้วย
โอ้ปากกานี่สุดยอดเลยปนแซ่บแซ่บคันได้เจ้าเอามาให้เด้อ
แม่น จ้า มื้อวานเพิ่นเว้าพื้นบอสเว้าพื้นบอส
พ่อว่าล่ะแม่ สิ
มื้อวานเพิ่นอันไปบ้านหนองบัวขี่ซาเล้งมาขายปลาคอ
เออ
พวงก็เลยเอาไว้อันโลนึง
เอา
บัดทีนี้ที่เหลือนี่ก็เลยรู้ตนเขาก็เลยว่าหมดเจ้าขี่ออกไปบ้านหมอลำเด้ออยู่กลางทงพุ่นล่ะ
มาแต่ เออ
เขาไป เขาก็ได้ขายอีหลีซ้อเหมาเบิด
ติ
เหมาเบิดบัดทีนี้อีหวานเอาปลาไปขัง
เออ
ว่าเอาแนวเต็งฝามันก็เต้นเนาะฝนปลามันถืกน้ำถืกกินน้ำฝน้
โอ
เต้นดอกใหญ่ขับเดินอยู่
ที่เขาว่าเขาจับปลาติปลาบืนนั่นติ
บ่ เออบอด <laughs> บอดมาตะบานพ่อใหญ่แหลม
โอ้
ยามว่าเห็นปลาบืนดีใจว่าซั่น จักปลาใส่สิมาบืนอยู่หั่น
เอาเขาก็ว่าฝนตกเนาะโอ้บ่ได้แท้มันบืนจากหันติ
บืนออกจากกะละมังอีหวาน
โอ้ยข่อยเบิ่งคลิปอยู่แหมข่อยเบิ่งคลิปลุงโจอยู่อ๋อปลาบืนนี่หยังมันคือสิโพดแต่หัวแต่ฝนตกว่าซั่นดอก
ผู้เพิ่นเก็บเพิ่นก็สิว่ามันมาเป็นฝูงเด้เนาะ
เออ
มาเป็นหมู่จังซี่เด้เนาะ
เออ
เออจะว่าแนวใดดอกเงิดอยู่ บัดนี้ <laughs> ครูเอมาบอกว่าปลาอีหวานขังพอดีจ้ะ <laughs> ความมันของคนเนาะก็เลย วูบลงพะนะ <laughs>
แต่อยากหัวเนาะ
โอ๊ย
โอ้บ่าวตุ้ยบ่ทันได้ออกมาอยู่ผู้บ่าวเจ้า
ว่าสิถามหาอยู่มันไป
ฝนตกฝนตก
นอนหลับทับสิทธิ์หยังกะดอกกะเดี้ยแท้
มันนอนอยู่หั่นล่ะโทรหาแม่อยู่ว่าหั่นผมบ่ได้ออกไปเด้อแม่ฝนตกพะนะมันยามมันเปียก
มื้อวานไปหาเฮานี่กำลังกันกุลีกุจอกำลังเฮ็ดฮ้านอันนี้อยู่ล่ะ
เออ
ไปก็ไปกวนเอาดอกบัวไปให้กำนึงเอาอย่ามาเฮ็ดเล่นแบบนี้เด้อบ่มักซั่นดอกเอาแม่หยังดอกไม้แหม ดอกมันก็มาเป็นคู่ตัวซั่นดอกมันเป็นกำไดก็บอกกูนอนในโรงโลดก็เลยว่าจังซี่นะ
โอ้ยดีแล้วหายมื้อนี้กะ ยายพวงแล้วเอาหมูย่างพะนะบ่แม่นหมูแดดเดียวหมูย่างว่าซั่น
หมูอบหมูอบ
บ่แม่นอบบ่แม่น
หมูอบเขาเอิ้นหมู
โอ้
คันแม่นบ้านเฮาตะกี้คันเพิ่นได้หาเอื้องหาปลามาหลายเขาเจ้าก็สิย่างไว้จังซี่นะ
บัดนี้เฮาสิเฮ็ดจั่งใดไว้แช่ตู้ไว้ติ
แช่ตู้ไว้ก็ได้แม่
มันจังย้านมันเสียวเนาะ
มันบ่เข้าตู้ไว้โลดเข้าตู้ไว้
เออบัดยามนั้นกะ
กินทันบ่น้อเนาะ
แม่สุภาพก็บ่แม่สุภาพบ่กินหมูแต่ว่ากะเอารับไว้คือเก่าเพราะว่าหยังขอบคุณคุณลูกสาว
รัตนาเจรัตนา
รัตนากร อยู่ประเทศเยอรมัน
เยอรมัน
โอ้ยที่ว่าซื้อมาให้คุณแม่สุภาพเด้อ FC เป็นลูกสาวนี่ล่ะ คุณแม่สุภาพก็อวยพรขึ้นให้ลูกสาวอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยรวยแล้วให้รวยหลายกว่าเก่าเด้อลูกเด้อสาธุ
สาธุ
ที่ว่าให้คุณแม่สุภาพมาแล้วคุณแม่สุภาพก็บ่หยังเด้บ่กินแต่ว่าก็สิให้ลูกให้เต้ากิน แล้วก็สิเอาไปวัดสิเอาไปเพลทอดไปเพล
เอา ก็อย่าจะไปนั่นเบิดหลายเอาให้ไปบ้านจักถุงแหน่
จ้าเดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านก็บ่ยากดอกผู้ใหญ่บ้านเราตอนนี้บ่ทันเห็น
พยาบาลไปขายบักลำไยซอยม่วนม่วน
เอ้าเดี๋ยวนี้เราไปใส่บ่ทันเห็นอยู่
รถบ่เห็นไปใส่บุ
บ่เห็นรถแล้วตื่นขึ้นแล้วไปใส่บุญ
มันนั่นไปไล่สดขายบักลำไยซอยขายเบิดกับหม่อง
ปาด
ดีใจว่าซั่น
เมื่อแม่เมานั่นติ
มื้อเดียวกัน
ปาดเจ้าคือดีแท้
อันหมู่อยู่เฮียนเด้อันหมู่อยู่เฮียนมันเหลือนั่น
เออ
เฮ็ดจังได๋น้อกูไปเรียกขายจังได๋น้อคิดอยู่คิดยากอยู่พยาบาลไปพอดีพอดีคือยังพระเอก
FC เลยเหมาติบ่
คือยังพระเอก
คือผู้ใหญ่บ้านเหมา
คือยังพระเอกขี่ม้าขาวไปซอยนางเอกนี่ล่ะ
ปาด ป๊าดเจ้าคือดวงดีแท้
ที่แรกเฮ็ดคลิปก่อนบัดนี้เพิ่นว่ามาไลฟ์สดขายเฮาบัดนี้เพิ่นว่า
โอ้
ไลฟ์สดขึ้นโอ้ย
บ่อือแต่ผู้ซอยติบัดนี้
เอาไปวัดแม่เอ้ยมื้อวานไปวัด
โอ้ยหลวงพ่อกินสิบ่เป็นเบาหวานติหมู่บ้านก็ไปทบกันเนาะ
บ้านน้อย <laughs>
บ้าตุ้ยก็เอาไปเบิดแล้วก็แจกพี่แจกน้องรอบบ้านเฮานี่ล่ะรอบคุ้มกวาง
บ่ ของป้องไปวัดบ้านน้อยเด้
ตีโอคนละบ้าน
ไปวัดบ้านน้อยแม่น
คนละวัดโอ้โอ้โอ้
ตักหาไปวัดเอาว่ามันเครื่องตัน <laughs>
ก็ดีแล้วล่ะให้ได้บุญได้กุศลหลายๆผู้ใหญ่บ้านก็ได้
บัดนี้ที่เหลือบัดอันหลวงพ่อบอกเอาขึ้นมาอีกได้บัดนี้
อืม
ก็เลยเอาขึ้นมาจาก2พวง3พวงก็เลยให้แม่ขาวกับไทบ้าน บัดที่แนวมามันเอา2พวงตัวมาแต่วัดมาทบกันจุอยู่เฮียนอีกมันหลายแล้วก็เลยแบ่งไว้ว่า
เออ
จังได เอาไปบ้านงานศพ
อืม
ฝากทางนั่น
งานขาวดำเพิ่น
แม่นเอออันนั้นล่ะ
เฮาก็ได้บุญได้กุศลได้ล่ะยาย
ได้คือเก่าว่าเฮาให้
อืม
ได้คือเก่า
ก็ดีแล้วล่ะก็ขอบคุณ FC ขอบคุณแฟนคลับสุขุสุคนที่มาซอย เหมาให้ยายป่วง แล้วก็ให้ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ได้ไปกินไปทานให้พี่ให้น้องให้ไปเพลไปหยังก็ได้บุญได้กุศลได้หลาย
บัดนี้ อัศจรรย์ก็นั่น
อืม
เจ้าของลำไยนี่โทรมาถาม
เออ
เป็นไดครับยายพะ โอ้ยเบิดแล้วว่าซั่น
เออ
อ้าขายมื้อเดียวเบิดอ่ะ
เออ
เขาเงิดบากันนั้นทุเป็น ลำไย100 กิโลขายมื้อเดียวเบิด
อยู่ที่ FC แล้วก็นี่ล่ะ
แม่น
หมู่เฮานี่ล่ะซอยกันเนาะ ก็ขอบคุณพี่น้องให้ได้บุญได้กุศลหลายๆเด้อผู้เอามาให้อยู่ให้กินเอามาไปกินไปทานก็ได้จะเป็นดีและหายพอดีกับท่วมกับเข้าพรรษาพอดีเนาะ
แม่น แม่นเขาเจ้าไปทำบุญกันหลาย
ไปวัดมื้อวานนี่เจ้าได้ไปทอดเทียนบ่ล่ะโอ้ถวายเทียนบ่ล่ะ
ไป
เออ คุณแม่สุภาพบ่ได้ไปถวายดอกเพราะว่าคุณแม่สุภาพก็ให้ปู่เพิ่นถวายให้แต่หลายมื้อแล้ว
ไปหยาดน้ำให้อีพ่อตัว
ค่ะ
พ่อเอ้ยเจ้าบ่ต้องห่วงตั้งยายน้ำตู้เด้อลูกเอาไปอัน
เออ
ก็ไปใช้ประโยชน์ดอกไปใส่สูทใส่เสื้อผ้านี่ล่ะ
ขอเป็นมูลเป็นมั่งก็บอกเราตัว
ขอเป็นมูลเป็นมั่งนี่ล่ะก็เลยว่าจั่งซี้
เออ อีแม่เราเอาให้
ครกกับสาก อันครกกับสากอีแม่แล้วก็มาให้แล้วบัดนี้แล้วให้ตู้อีกก็เป็นมูลเป็นมั่งอยู่นี่ล่ะก็เลยว่าจั่งซี้
เออเออเออนั่นแหล้วเราก็สิห่วงของเรา
มิดไปเลยแม่มื้อคืนมารอฟังรอ
เออ บ่มาฝันบ่หยังติ
บ่
โอ้
มิดไปเลยแม่
แสดงว่า เราก็สิคิดนำของเราแต่ว่าบอกกล่าวเราแล้วก็บ่เป็นหยังดอกก็ดีอยู่
อันก่อนแต่ก่อนสิไปวัดนั่นตื่นหนึ่งเขายามมื้อเช้าบัดนี้นี่อั่นสวยมา เกะมันก็เลยเปิดออกมาจั่งซี้ล่ะบัดนี้ก็เลยถามอีแม่แม่เจ้าได้เปิดเกะบ่โอ๊ยสิไปเปิดอีหยังพะนะ
เออ เออ
เอาละอยู่สองคนบ่มีใครเปิดกะ ต้องแม่นละ
คิดว่าไผว่าติ
เออ อัน
ก็คิดสิว่าแนวเดียวผู้เดียวอั่นตัวติ
เออ มึงสิไปวัดให้กูบ่จั่งซี้นะ
เอ
<laughs> ก็สิประมาณนี้ล่ะเนาะ
อ บ่แม่นเดะพ่อใหญ่การนี่ถ้าเว้าหยังไว้กับเลาเลาสิคิดต่อเด้อสิบอกให้เด้อเลาสิทวงเจ้าเด้ถ้าบอกเลาถ้าบ่ไปเฮ็ดตามคำเว้านี่เลาสิทวงเจ้าอยู่หั่นล่ะ
แม่น
ก็ดีแล้วเดะล่ะ
ฮาดมันเขาเจ้าว่าเห็นเลยเด้เห็นใส่เสื้อตัวนั้นอยู่นำผู้ใหญ่บ้าน ถามพยาบาลแล้ว
เสื้อลาย
เสื้อลายอ่อนเขียวอ่อนๆ เขียวอันน่ะ
โอ้
อยู่นำพยาบาลพะนะ
ที่
แต่ว่าพยาบาลขนคิงลุกเลย
แม่เอาให้
เออ เพราะว่าเอฟซีเพิ่นถามมาว่าพ่อการเคยใส่เสื้อตัวนี้ตัวนี้แบบนี้แบบนี้บ่
ลาวสิมักตอนที่ช่วงลาวป่วยนี่ ลาวสิมักใส่เสื้อตัวนี้ดูๆ เสื้อแขนสั้น ลายแขนสั้นคอเชิ้ต
แม่น
เสื้อเชิ้ตลาว ลายบักฮอด นั่นล่ะ สีเขียว ลาวจะมักใส่ตัวนี้ดู ก็เลยว่า โอ้ ทำบุญให้ลาวแล้ว ลาวก็สิใส่ตัวหลายๆ ตัว ตัวแดงตัวหนึ่ง สีแดง สีเทาๆ แล้วก็สีเขียว
ที่ว่าบอกแม่นเอามอไซค์ไปนั่น เอาได้เอาไปเฮ็ดให้ลาวบ่
บ่ได้เอาไปเฮ็ดแล้ว ก็เฮ็ดให้ตั้งแต่ตอนลาวไปป่าทีแรกนี่
ลาวบ่ได้ แม่ต้องเอาไว้วัดก่อนจั่งเอาคืนมา
เอ้า ทีแรกก็เอาไว้พุ้นเด้ล่ะ
ไว้จักคืน
บ่ฮู้ว่า บ่แม่นตอนแจก โอ้ ตอนนั้นที่ว่าตักบาตรแล้วที่จั่งไปเอา ตอนตักบาตรแล้ว
มันคือสิ คนคือสิฝันว่าลาวบ่มีรถว่ะ
ลาวต้องได้ล่ะ คือสิบ่มี เพราะว่าเพิ่นก็เอาไป เอาไปแล้วก็ซักอนิจจา ซักอนิจจาแล้วก็ต้องได้รับ
ซักอนิจจาแล้วก็เอาไว้วัดสามคืน บีบแตร เพิ่นบ่พากันบีบแตรรถให้ลาวบ่
บ่ฮู้แล้ว อันนี้ตอนนั้นแม่ก็ชุลมุนหลายอย่าง ตั้งแต่ชุดอันลาดแตนลาวนั่น ลาดปะแตนลาวนั่นก็บ่เห็นในสีขาวนี่ แขนยาวน่ะ ก็บ่เห็น จักว่าผู้ใดเอาไปใส่
เรื่องพยาบาลเอาไปติ
มีบ้านก็ว่าบ่ได้รับ ธรรมดาต้อง หมู่แม่ต้องไปไถ่มาเด้ อันนี้ต้องผู้อื่นเอาไป
แสดงว่าอยู่วัด
อยู่วัดถามหลวงพ่อก็ว่าบ่เห็น ถามสัปเหร่อก็ว่าบ่มี ผู้ใดสิเป็นคนเอาไปบ่รู้คือกัน ต้องมีคนเอาไปจั่งสิบ่ยังเนาะ แม่นบ่
นี่มันพี่น้องอะล่ะ ไปบูชาเอา
สิแม่นพี่น้องเอาไปนั่นล่ะ ลาวคือบ่ถามหาลาว ของลาวซั่น ชุดขาวลาว
จักว่า
ลาวมาถามหาแต่เสื้อหมาฮ่อม เสื้อหมาฮ่อมก็เอาไปอยู่เด้ ก็ได้ไถ่คืนมาอยู่แหม เสื้อหมาฮ่อมแหม ลาวคือว่าลาวบ่ได้ซั่น บ่เข้าใจคือกัน ธรรมดาทุกอย่างนี่ คันซักอนิจจาให้แล้ว เขาเจ้าก็ต้องได้รับ ลาวก็ต้องได้รับ หยาดน้ำให้แล้วแม่นบ่ เอา ก็แล้วแต่ดอก คันลาวบ่ทันมี ลาวก็สิมาทวงคือเก่าล่ะ
<laughs> มาทวง
วันที่ 1 สิงหานี่มาบอกข้อยโลด
เนาะ
มาบอกลูกบอกหลาน มาบอกลูกบอกเมีย สามตัวหกตัวเก่งๆ
เออ มาบอกนั่น
คันอยากได้
ปวงนำเด้อ
แม่นบ่ คันอยากได้รถแม่นบ่
แม่น
ก็สิซื้อไปให้เด้ล่ะ ก็บ่เป็นหยังเด้ล่ะ ว่าแต่ได้หลักใหญ่สามตัวเก่งๆ หกตัวเก่งๆ นี่บอกมาเลย เนี่ยเข้าพรรษาแล้วนี่ ไปหามาโลดตัวใดแม่นๆ ไปกองสลากมาแล้วก็มาบอกตัว แม่นบ่
จ้า เอาแม่ขอบคุณหลายๆ เดี๋ยวปวงสิไปหาปลากับหมู่เขาถ่า
จ้า จ้า
สิไปยกสะดุ้งเด้อเดี๋ยวนี้
เอาหาเตรียมหมานก็จังว่า
เนาะ จ้า เดี๋ยวสิเอาปลามาให้ดอกแม่
เอาขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเด้อค่ะ จ้า เด้อ แม่สุภาพก็ฝากนำแน่ ฝากครัวลำเพลิน ช่องครัวลำเพลินของคุณแม่สุภาพ เบิ่งแล้วให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์ใบบักกูดพร้อมทั้ง
<laughs>
เอา ช่องอะ ฝากช่องของยายป่วงนำแน่
ค่ะ ยายป่วงตีนเปิ่มลำเพลิน OFFiCIAL
ค่ะ เบิ่งแล้วก็อย่าอยู่ซื่อๆ เด้อพี่น้องเด้อ ให้กดไลค์กดแชร์นำ
กดทุกสิ่งทุกอย่าง ว่าแต่อย่า ขออย่างเดียว อย่ากดอันเดียว อย่ากดข้ามโฆษณา
แม่นแม่น กดข้ามโฆษณาเฮาสิบ่ได้เนาะ
อันนี้บ่ให้กด
เอาโพดโพบัดนี้
โพดโพ บักโม บักแตง จวด จาด ฟาด บึ้ม พะนะ
เอามาโลดเถาะ เอามาโลดเถาะ
น่า <laughs> เอาพี่น้อง ไว้ส่ำนี้ละคลิปนี้ เอา บ๊ายบาย พ้อกันใหม่ สไตล์สบายสบาย สไตล์ยายป่วงตีนเปิ่มพุ้น